เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว GoriKing นะครับผมอ่าวันนี้ตามปกคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตั้งค่าโปรแกรม Action กันนะครับผม โปรแกรมนี้นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเข้าโปรแกรมก่อนเลยนะฮะ โปรแกรม Action โปรแกรมนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งสองจุดศูนย์ นะครับผมอ่าก็ใครเป็นเวอร์ชันนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนที่ผมเข้าใจนะผม ขออภัยเพื่อนๆที่ advance กว่าผมนะฮะ <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูหน้าต่างการใช้งานเลยนะผม อ่ะ มาดูที่แถวบนนี้ก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการอัดวิดีโอนะครับผม อ่า และต่อไปก็จะเป็น live stream นะครับผม อ่า ไลฟ์นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอัดเสียงนะครับผม อัดแค่เสียงนะครับผม ในอันนี้นะฮะ ต่อไปก็บันทึกรูปภาพนะครับผม ก็กดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ แล้วต่อไปก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม <laughs> อ่า และอันต่อไปก็เป็น setting ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนตรงที่อัดวิดีโอนะครับผม ในส่วนอื่นผมขอพักไว้ก่อนนะครับผม ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม อ่ะ แล้วส่วนการอัดวิดีโอนี้ก็จะมีโหมดนะฮะ โดยจะมีโหมดเกม โหมดสกรีน แล้วก็ Windows แล้วก็จะเป็น Area แล้วก็ Device นะฮะ ในส่วนเกมนี่ก็จะเป็นการอัดเกม ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ และอันต่อไปก็จะเป็นสกรีนนะผม ก็อันนี้ ก็อันนี้ผมก็ใช้ในการอัดหน้าจอสอนเพื่อนๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ Windows นะผม อันนี้ก็อัดหน้าจอเหมือนกันนะผม แต่ว่าจะอัดแค่ส่วนของโปรแกรมนะผม อย่างเช่นอัดพวก Photoshop อัด Google หรืออัดอะไรที่เป็นโปรแกรมนะผม มันจะมันจะอัดได้แค่หน้าต่างโปรแกรมนะผม ถ้าเราออกจากโปรแกรมแล้วมันก็ยังอยู่ที่โปรแกรมนะครับผม อ่า แล้วต่อไปก็เป็น Area ครับผม เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอัดแนวตั้ง แนวนอน แนวทะแยงมุม หรือ <laughs> หรืออะไร แล้วก็อัดได้นะผม และนี้ก็นี่ อ่า เดี๋ยวลืมบอกไป อันนี้มันใช้ปากกาได้ด้วยนะผม อ่ะ เดี๋ยว นี่ กดตรงนี้ก็ได้ ถ้าใช้ปากกากดหนึ่งครั้งนะฮะ มันสามารถใช้ปากกาได้นะครับผม ในการใช้สอนอันนี้นะฮะ นี่นะครับ กดเปิด กดเลือกสี กดเส้น กดปากกาอะไรนี่ฮะ เราสามารถเขียนได้ครับผม อ่ะ เขียนแล้วก็ลบได้นะฮะ โอ้ เจ๋งมากๆเลยครับผม กดปิดก็แค่กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะ อ้าว กดปิดนี่ก่อน แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะ <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้ถึงที่ Area นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Device นี่ก็จะเป็นการอัดจออื่นนะผม ที่ไม่ใช่จอที่เราเล่นอยู่นะฮะ อาจจะเป็นจอสอง จอสาม จอสี่ก็ได้นะผม อัดได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ แล้วต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าในส่วนเกมก่อน ก็เกมกับสกรีนก็เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว อ่ะเกมก็นะผมแนะนำเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะฮะ เพื่อการเพื่อที่จะได้ไฟล์ที่เล็กกว่า แล้วก็ตัดต่อง่ายกว่าครับผมอ่ะผมแนะนำเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะฮะ ถ้าใครเครื่องแรงก็ เอ วี ไอ ก็ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ฮาร์ดแวร์นะฮะ ก็เลือกแล้วแต่เครื่องของเพื่อนๆนะฮะ ตรงนี้ ส่วนต่อไปก็ video size นะครับผม ผมแนะนำให้เป็น original นะครับผม เพราะว่าเกมแต่ละเกมก็อัดได้ความละเอียดไม่เท่ากันนะฮะ ผมแนะนำเป็น original นะฮะ ต่อไป video frame rate นะครับผม นี่สามารถปรับได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส เลยนะฮะ แต่ว่าเราปรับแค่ หกสิบ ก็พอแล้วครับผม ถ้าเราเอาไปลง YouTube นะฮะ <laughs> หรือว่าเราอัดแล้วไปโชว์คนอื่นเขาก็ สองสี่ศูนย์ ก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมแนะนำแค่ หกสิบ ก็พอนะครับผม เปลืองทรัพยากร <laughs> ในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ขอข้ามนะครับผม <laughs> อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะผม เสียงในเกมนะผมว่าเราจะใช้เสียงของอันไหนนะผม อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมใช้อยู่นะครับผม เป็น เอ่อ speaker ยู เอส บี นะครับผม ผมก็เลือกอันนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ใช้ลำโพงหรือไม่ใช้หูฟังฟังเสียงก็เป็นอันนี้ครับผม Speaker Realtek อันนี้ High Definition Audio ก็จะเป็นเสียงของตัวคอมเลยนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็พอจะทราบของแต่ละคนแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม เป็นไมโครโฟนนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกให้ดีนะครับผมว่าเราใช้ไมโครโฟนตัวไหนนะฮะ เดี๋ยวจะมาบ่นว่าไมค์ไม่ดังนะฮะ <laughs> อ่ะ ผมก็เลือกเป็นไมโครโฟน ยู เอส บี เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องมากดตรงนี้นะครับผม ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับผม กดไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับผม เป็น always record นะครับผม กดไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วตรงนี้ก็ติ๊กออกไปนะครับผม ถ้าติ๊กไปมันจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ไม่รู้ทำไม ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะฮะตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเสียงซ้ายขวานะครับผม หรือว่าสองเสียงผสมกันก็กดมาตรงสเตอริโอนะครับผม ถ้าเราอยากได้เสียงพูดเราอยู่แค่ฝั่งซ้ายก็ดันอันนี้มาตรงโมโนฝั่งซ้ายนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากได้เสียงฝั่งขวาก็ฝั่งขวานะฮะ แต่ว่าใครหู balance กันก็ต้องไว้ตรงกลางนะครับผม <laughs> อ่า ต่อไปตรงนี้ผมก็อะไรอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ตรงนี้ก็เป็นเสียงรบกวนนะครับผม ตัดเสียงรบกวนนะครับผม ถ้าใครมีเสียงรบกวนเยอะๆ อย่างผมนี่ก็ติ๊กไว้ได้นะฮะ อ่ะ จบครับผม อ่า ข้างล่างนี่ก็เป็นพวกเว็บแคม พวกอะไรที่มันแยกออกไปนะครับผม ใครมีก็ตั้งค่าได้นะครับผม แต่ผมไม่มีนะฮะ เอ่อ สกรีนก็เหมือนกันเลยนะ ผมตั้งค่าแบบเดียวกันหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะฮะ อ่า เหมือนกับเกมเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเค ในส่วนตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ผมคิดว่าเพื่อนๆใช้แค่สองโหมดนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะผมเนี่ย อัดเขียนปากกาได้เหมือนกันนะผมโหมดสกรีนนะฮะ โอเค ต่อไปผมจะพาไปตั้งค่าโดยรวมเลยนะฮะ อ่ะ มากดมาตรง กดมาตรงนี้นะฮะ เป็น setting ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาดูที่ language นะครับผม ปรับเป็นอังกฤษนะครับผม เพราะว่าภาษาไทยไม่มีนะครับผม ผมก็ปูปูปลาปลานะครับผม ภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> แต่สอนเท่าที่เข้าใจนะฮะ เอ่อ อ่า อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะฮะ <laughs> ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับผม อ่า ปรับให้เป็น แล้วแต่เครื่องนะครับผม ถ้าใครเครื่องช้าหน่อยก็เป็น normal หรือว่า low นะครับผม แต่ว่าถ้าใครเครื่องแรงก็ high เลยฮะ ถ้าแรงกว่านี้อีกก็ ultra เลยครับผม แรงสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ bitrate ก็ปรับสุดเลยนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Force bitrate นี่คืออะไร ผมไม่แน่ใจข้ามไปก่อนนะฮะ อ่านแค่นี้ก็พอนะ <laughs> รู้แค่นี้ครับผม อ่า ต่อไปตรงนี้ก็เมาส์นะฮะ ใครอยากได้เมาส์เลื่อนอย่างเงี้ย คลิกซ้ายคลิกขวาอะไรอย่างงี้นะฮะ กดติ๊กตรงนี้ได้นะครับผม โอเค ต่อไปเป็น audio แล้วก็กด record sound แล้วก็ติ๊กอันนี้ไว้ได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะฮะ ผมเข้า Google Translate สักครู่นะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ผมเข้า Google Google Translate เรียบร้อยแล้วผม มันบอกว่าการบันทึกเสียงหลายช่อง ไม่รู้ฮะ ติ๊กไปก็ได้นะครับผม <laughs> อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น เอช ยู ดี นะครับผม เป็นนี่นะฮะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผม ไม่รู้ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับผมเนี่ยนะฮะ มันจะบอกค่า bitrate หรือว่าบอกค่าเสียง อ่า ให้กับเรานะฮะ ถ้าอยากเห็นมันชัดๆก็ดันมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าไม่อยากเห็นมันก็ดันปิดไปได้นะครับผม มันก็จะจางๆไปอย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะ ถ้าใครอยากเห็นก็ติ๊กถูกสองอันนี้ไว้นะครับผม ต่อไป export นะครับผม ก็เลือกอันนี้เป็นแล้วแต่ของเครื่อง แล้วแต่เครื่องของเพื่อนๆนะครับผม เป็นฮาร์ดแวร์นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น export folder นะครับผม เราก็เลือกได้ว่าเราจะ export ไฟล์ไว้ที่ไดรฟ์ไหนนะครับผม โอเค เลือกได้นะฮะ ต่อไป hotkey นะครับผม เป็นคำสั่งลัดนะครับผม ปุ่มลัดนะครับผม ว่าเราจะอัดวิดีโอใช้ปุ่มไหน ใช้ตัวอะไร แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับผมนี่นะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับผม โอเค อ่า วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเท่านี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ